สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Isuzu MahanakornTVN นะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆ ของเดือนสิงหานะครับ ก็โปรเดือนนี้นะครับ เราจัดโปรอยู่นะครับ เป็น ออกรถ Space Cab ตัวเตี้ย SDA นะครับ ออกรถ เริ่มต้นเพียง 15,900 บาท อันนี้พร้อมแต่งแม็กให้ด้วยนะครับ โปรพร้อมแต่งให้ลูกค้าเลย และเป็นโปรที่ 2 นะครับ เป็น Cab 4 SDA ตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับ ออกรถเพียง 9,900 บาท และต่อมาเป็นโปรที่ 3 นะครับ Cab 4 Highlander ก็ออกรถเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็กิจกรรมของเรา Isuzu มหานครสาขาติวานนท์นะครับ เรามีกิจกรรมเดือนสิงหาคมเดือนนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรม Isuzu Expo Double Cab Extra Deal นะครับ ในวันที่ 19 นี้นะครับ 19 สิงหา ตั้งแต่ช่วง 10 โมงถึง บ่าย 2 เลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจ มีโครงการจะออกรถนะครับ จองวันงานเราจะมีสิทธิ์ทั้งหมด 4 ต่อนะครับ จองปิกอัพกับเราได้รับทันทีหมอนรองคอนะครับ แล้วก็จองวีคอร์สได้เก้าอี้ปิกนิกไปเลยนะครับ แล้วก็สิทธิ์ต่อที่ 2 นะครับลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราจะจับรางวัลกันวันงานวันนั้นเลยนะครับ แล้วสิทธิ์ต่อที่ 3 นะครับ ก็จะลุ้น รางวัล Lucky Draw นะครับ ก็อันนี้ก็ เป็นบัตร ทองคำบัตรเติมน้ำมัน บัตรบิ๊กซีต่างๆนะครับ และเราก็ยังมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมเป็นกิจกรรมทดลองขับเนาะ ท่านใดที่มีโครงการจะออกรถอยากจะทดลองขับ แวะเข้ามาทดลองขับกับทางโชว์รูม Isuzu มหานครสาขาติวานนท์ได้นะครับ ก็ search location มาง่ายๆเลยครับ หรือจะโทรมาสอบถาม กับเราก่อนได้นะครับ เบอร์ 029615445 นะครับ เดี๋ยววันนี้ทาง SC Big ลาไปก่อน สวัสดีครับ